skill B นะผมนะถ้าตีเนี่ยจะโดนโซ่ล็อกทุกคนเห็นไหมเห็นนะ นี่ skill อย่างดีผมบอกแล้วมันไว้เอา combo กันได้เนาะพอตอนสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้นะผมนะ โอเคครับผมสวัสดีครับอยู่ผมนะครับ Feckter นะผมนะก็ นี่ผมจะมารีวิวเจ้ามันชื่ออะไรนะ Inferno Karashi ป่ะผมก็อ่านไม่ออกว่ะไม่ใช่อ่านไม่ออกกูจำไม่ได้ ประเด็นนะผม นี่เนาะนี่ Inferno Karashi เอ้ยโคโรชิดิผมขอโทษฮะ ก็เจ้าตัวนี้จะมี rate drop อยู่ที่1ใน300ผมนะเป็น limited นะผมนะก็จะเป็นตัวเดียวกับ Ghost Korashi ไอเจ้าตัวนี้จะไม่ใช่ limited เนาะแต่ว่า มันจะเป็น1ใน200ปกติสามารถหาได้ปกติเนาะ ส่วนเจ้าตัวนี้เป็น limited ก็ถ้าเกิดว่าหมดเวลาแล้วก็จะไม่สามารถหาได้เหมือนเจ้านี่เนาะเดวาเซนโกคุเนาะอันนี้นะ โอเค ก็อีกอย่างนึงก็เป็นที่เป็น limited ก็คือเจ้าออเดอร์ ตัวนี้ที่มันจะเป็นย้อมแมวของเจ้าตัวนี้ทีนะผมนะชื่อชาวปะผมอ่านไม่ออกว่ะขอโทษนะผม มาเดี๋ยวเราจะเอ้ยลิ้นผมไปเลยวะจะมาเริ่มรีวิว Inferno Karashi กันก่อนเลยผมเอ้ยโคราชิผมอ่านผิดอีกละ ก็คลิปนี้ไม่มีคนเป็นแบบ ยังไงอะลอง damage ให้ก็ขออภัยผมก็ต้องไปรับ quest ตีอย่างมันเอาเนาะ อ๋อผมเลือกบอลไว้นี่บ่าผมลืมโทษผมอัดคือ take เนี่ยเป็น take ที่2ผมอัดคลิปรอบสองละ ก็คลิปนี้อาจจะกระตุกหน่อยก็ขออภัยด้วยผมนะคือไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันอยู่ๆคอมผมก็กระตุกเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ากระตุกแค่ไหน แป๊บนึงนะขอนอกเรื่องนิดนึง <laughs> ไหนวะนี่นะดูดิเห็นปะ OBS 600เนี่ยดูดิแรมมันกินแรมผมดิขนาดแรมผม16แล้วเนี่ย ก็โอเคมากลับเข้าเรื่องกันต่อเลยผมนะก็ถ้าคลิปนี้กระตุกก็ ตามที่ผมให้ดูแล้วเนาะ โอเค โอเคผมนะมาถึงเราจะเริ่มรีวิวที่ skill แรกผมนะ skill แรก จะเป็นการเสกมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วก็สามารถบังคับได้ว่าเราจะไปไหนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ monster หรือว่าชน monster เนี่ยมันก็จะทำการล็อกสตูแบบเมื่อกี้นี้นะโอเค กลับมาครับผมนะผมจะให้ดูอีกรอบนึงแป๊บนึงนะตอนนี้บอสโอ้โหโทษ เอาไปเลยนะ7วิฮะ ว่าผมพันตาไว้ทุกคนรีวิวผมนะเสกมอเตอร์ไซค์มางี้เห็นไหมเราจะล็อกสตูอย่างนี้นะผมนะโอเคไปต่อที่ skill B นะผมนะโอ้ยเนาะ มา skill B ก็จะเป็นการเรียกมอเตอร์ไซค์มาเหมือนกันแต่ว่าครั้งนี้เป็นการยืนนะผมนะก็ครั้งนี้โอ้ยเนาะ เวลาชนก็จะไม่เป็นอะไรผมแต่ว่าพอมันหมดเวลาแล้วปุ๊บมันก็จะโดดขึ้นไปฟ้าก็ปล่อยโซ่มาอย่างเงี้ยแล้วก็ damage ทีละหมื่นกว่าก็แรงใช้ได้ผมนะ วิ่งวิ่งวิ่ง อะไรบอส ตัว B ไปผมนะชนไปหนึ่งทีเรียบร้อย มอเตอร์ไซค์ก็จะอยู่อย่างนี้ผมไม่รู้นะว่ามันทำอะไรดิ่งไปจากนี้ก็ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะผมนะ โอเค เราดู skill B ใหม่นะผมนะ skill B เสียงมาแล้วผมนะนี่เป็นนี้ เราก็สามารถตีได้อยู่อย่างนี้นะผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะบอกว่าเวลาตีโดนถ้าโดนจริงก็จะเป็นอย่างนี้ผมโดน damage ประมาณ4ทีเนาะโอเคเวลาแบบ มันไม่ใช่กับตอนแปลงร่างเรียกงี้ดีกว่าเวลาตอนเนี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงมันเข้ากันมาก ตอนที่เราแบบอยู่บนรถเนาะมา skill N นะผมนะ skill N ก็จะเป็นการ จะดึงอย่างเดียวเลย ผมรอหาบอกโอเค skill เป็นการเหวี่ยงโซ่มันเรียกว่าโซ่ป่ะผมเรียกโซ่แล้วกันเนาะบนรถนะผมนะอย่างนี้เนาะ ก็เราจะไม่สามารถตีได้นะโอเค ตึมเข้าไปนี่สองสายก็จะมีระเบิดเนาะก็ถามว่าแรงมันก็ใช้ได้ผมนะ มาคือตอนนี้บอสหมดแล้วผมต้องไปหา quest ใหม่แล้วผมนะ ไปกันนี้ก็ได้ quest ธรรมดา โอเคอยู่นู้นเนาะ ไป ไปถึงแล้วผมนะเราไปนึงนะ โอเคถึงแล้วครับผมนะมาครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการแปลงร่างแล้วผมนะเป็นการกด4ครั้งนะผมนะก็ต้องมี bloodline level 600นะผมนะ โอเคนี่เป็นไงก็เลเดอร์สีดำเฟี้ยวป่ะผมขออนุญาต cap รูปแป๊บนึงได้ไหมครับ เนี่ยโอ้นี่เป็นไงเฟี้ยวแค่ไหนอะ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ stat ก็ตามด้านขวาผมนะนี่เนาะ โอเค โอเค มา ก็ stat ผมก็ตามแล้วก็ประมาณนี้stat ผมไม่ได้ไปให้ดูก็ได้เพราะผมเวลพันนะก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่ามันตันแต่ว่ามันเป็นที่6,000เนี่ยมาผมนะก็ skill จะมีด้วยกันก็คือ skill Q นะผมนะ ผมให้ดู skill Q ผมกดกันทำไมเนี่ย Q เรียกการปล่อยโซ่ไปครับผมนะแล้วก็เป็นการดึงตัวเองเข้าไปหาอย่างนี้ ยึบเห็นไหมโอเคแล้วก็มีโซ่ติดอยู่ก็สามารถใช้กับ monster ได้ครับผมนะก็เป็นการดึง monster ดึงเราเข้าไปหา monster เหมือนกันเราสักพักนะผมนะเวลาตีธรรมดาก็จะมีโซ่มาอย่างนี้ครับผมอ้าวโอเคเนี่ยโทรศัพท์ไอ้คอมเป็นแล้ววะ นี่เนาะเป็นการตี3 1 2 3 4อ๋อ4เหรอ4 4 4โอเค มาผมลองตีธรรมดา monster ก่อนแล้วกันนะนี่ทีละ13,000นะผมแรงใช้ได้นะผมเหมือนใช้ซูซาโนะโอะเลยเนาะ นี่ผมนี่อ่ะเดี๋ยวป่ะ โอ้ยผมลงแล้วโอ้ยลิงเลงจังเลยมา skill Q ผมนะปักใส่ monster ก็จะปั๊บนี่ไงเฟี้ยวป่ะ เอา monster มันเล่นไม่หยุดเลย ตีไปนี่เนาะโอเคตามได้หนึ่งโอเคเก็บ monster ไว้ก่อนเนาะ ดู skill Q รอบนึงครับผมนะปึ๊บ โอ้ยมัน เป็นตาสั่ง นี่นะนี่เห็นไหมเอ้ยเป็นไงโคตรเท่ มาผมนะต่อไปผมนะเป็น skill C นะผมนะก็ skill ผมหมดแหละผมเรียกงี้ดีกว่า กดค้างผมนะเป็นการฟาดไปหนึ่งทีนะผมนะก็ถามมาแรงไหมก็ใช้ได้ผม แล้ว monster หยุดนิ่งไปสักพักนึงนะผมนะ ใช่หรือเปล่าหรือเมื่อกี้มันหยุดเองมันหยุดเองเฉยๆเอาผมขอโทษมาผมนะเรื่องที่ผมบอกไปว่า combo กับมอไซค์ไงก็คือเวลาเรานั่งมอไซค์ใช่ไหม ถ้าเป็นร่างเนี้ยเราจะไม่สามารถตีได้นะมันตีได้แต่ว่ามันต้องตีตอนลงแล้วส่วนมันใช้กับ combo ตอนอุ้ย skill B นะผมนะก็คือถ้ายืนนี่ตีได้เห็นไหม รู้ป่ะเห็นป่ะ นี่ อย่างเท่แล้วเวลาตีก็จะมีโซ่ล็อกด้วยผมนะอย่างที่คนเห็นเมื่อกี้นี้ ถ้าเกิดว่าเรานั่งมอไซค์แล้วแบบ ผมต้องเปลี่ยน skill จริงๆว่ะทุกคนผมวิ่งช้ามากเลย ไปหานินจาต่อ สี่ตัวตรงไหนวะ ไปอยู่เอ้ยใกล้นี่น่ะ ตัวทีไปครับผมนะโอเค มาถึงแล้วผมนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะผมนะถ้าเราใช้โซ่ธรรมดาตีอุ้ยมันแรงไปไหม โซ่ธรรมดาตีจะไม่เป็นอะไรผมแต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นรถเนี่ยแล้ว skill B นะผมนะถ้าตีเนี่ยจะโดนโซ่ล็อกทุกคนเห็นไหมเห็นนะ นี่ skill อย่างดีผมบอกแล้วมันไว้เอา combo กันได้เนาะพอตอนสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้นะผมนะโอเคแล้ว skill N ถามว่าใช้ได้ไหมก็เนี่ยผมตามภาพนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมนะ ก็ล่างหมวดเนี่ยเอาไว้ใช้กับ skill ที่2จะดีที่สุดนะผมนะ โอเคมา ส่วน skill C ก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรนะ Q ปึ๊บ อ๋อหรือว่ามันใช้ Q ก่อนแล้วค่อย C น่าจะใช่นะผมนะเท่าที่ผมเดานะ ย้ำว่าเดานะผมนะ แต่ถ้าผมชอบไหนก็ชอบอย่างเงี้ยครับนี่เปรียวแค่ไหนอะ นี่ไงโคตรเท่ โอเคครับผมนะมา เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าผมนะเอ้ยไม่ต้องเปรียบเทียบหรอก <laughs> เอาจริงทุกคนน่าจะเคยดูคลิปคนอื่นแล้วแหละอ่ะ โอเคก็ ผมแค่แปลงร่างให้ดูนะผมนะว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ผมหามันอยู่ไหนวะผมว่าหลอนๆวะ ใช่ไหม ปึ๊บนี่เนาะ ก็ไม่ต่างอะไรจากร่างเมื่อกี้นะผมนะ โอเค มาผมเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบสีรถมอเตอร์ไซค์ให้ดูแล้วกันนะอ่ะเอี่ยงวะมา skill V นะผมนะอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ original นะผม มอเตอร์ไซค์ปกตินะเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยมอเตอร์ไซค์นี่มอเตอร์ไซค์ของ สีดำ เฮ้ยไม่ได้ทุกคนมันหายก่อนเอาไม่เป็นไร เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์สีดำอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ของสีoriginal นะผมนะนี่เป็นเพลิงอย่างนี้ผมว่านี่ก็ค่อนข้างเท่นะแต่ว่าถ้าใครชอบขาวดำก็ unlimited ก็ได้ แต่มันค่อนข้างจะหายากนิดนึงผมนะ โอเคมาดู skill V ใหม่นะผมนะ นี่อันนี้จะเป็นเหมือนรถธรรมดาแต่แค่มีไฟสีดำเนาะเป็นไฟเหมือนแบบของซูซานโอประมาณนั้นเอ๊ะมันเรียกว่าอะไรวะผมเรียกไม่ถูกว่ะ โอเคก็ประมาณนี้ผมนะสีมันจะต่างกันนิดเดียวครับผมนะ ถ้าจากเปลี่ยนสีส้มเป็นสีดำเนาะโอเคปะก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบเพียงนี้สำหรับนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามด้วยคลิปนี้ผมซีเกมไว้เจอกันนะผมนะก็ความไอคลิปกระตุกขออภัยนะผมนะไปบ๊ายบายครับผม